สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ มื้อนี้ Wilaiguy มีคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์แปลกๆมานะคะ <laughs> สำหรับ Wilaiguy ก็ว่าแปลกเนาะค่ะ เพราะว่าปกติแล้ว Wilaiguy จะบ่ค่อยเว้าเรื่องจังซี่ แต่ว่าหาคอนเทนต์บ่มีค่ะ Wilaiguy ก็เลยสิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องว่า สามีกับ Wilaiguy นี่แยกกันนอนเป็นปีๆแล้วค่ะ เป็นปีๆ แต่ว่าเรื่องบนเตียงยังแซบเหมือนเดิม ไผสนใจนะคะไผสนใจแน่ ก่อนอื่นก็สิ Wilaiguy สิมาจ่มให้ฟังก่อนค่ะพี่น้องคะว่า ตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะชีวิตต่างแดนชีวิตเมียฝรั่งต่างแดน ทุกคนก็บ่ได้คือกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องที่ว่า Wilaiguy มานำเสนอมื้อนี้หลายๆคนบางคนอาจจะบ่เป็นคือ Wilaiguy แต่ว่าชีวิตแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันแตกต่างกันไปเนาะค่ะ แต่ละคน ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ถ้าลูกไปโรงเรียนความยุ่งเนาะค่ะ เพราะว่าในครอบครัว Wilaiguy Wilaiguy ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ผู้เดียวค่ะ ตามที่ Wilaiguy เคยเว้าเนาะค่ะ คนอื่นเขาบ่เฮ็ดก็จักสิว่าจั่งใดไผเป็นคือ Wilaiguy นะคะบ่แม่นว่าบ่บอกบ่แม่นว่าบ่เว้าเด้อค่ะ แต่ว่าพอแบบว่าเขาพอเฮาบ่เฮ็ดมันก็หกลกหูลกตานะคะบ่เฮ็ดบ่ได้ต้องเฮ็ดเฮ็ดทุกมื้อเก็บทุกมื้ออยู่จั่งซี้นะคะข้าวน้ำก็ยังบ่ทันได้กินดอกค่ะ ก็เฮ็ดหยังแล้วรีดผ้าแล้วก็ยังมีงานบ้านเหลือหลายอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่า Wilaiguy สิมาทำคลิปก่อนนะคะ กินข้าวก็ไว้ทีหลังค่ะ อันนี้ก็มาทำงานอดิเรกก่อนค่ะไผว่า YouTube นี่ก็เป็นงานเป็นเงินนะคะ ได้เล็กได้หน่อยก็เก็บสะสมไปค่ะ อย่าคิดว่าการทำ YouTube ไม่มีรายได้นะคะ การทำ YouTube นี่มีรายได้นะคะ แต่ว่าเป็นนิดๆหน่อยๆก็เก็บสะสมไปค่ะ เพราะว่า Wilaiguy เป็นช่องน้อยๆที่บ่ทันได้ปังนะคะ นั่นแหละค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับเคล็ดไม่ลับนะคะ ถ้าใครสนใจอยากนำไปใช้นะคะ Wilaiguy ก็สิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ตอนช่วงเนาะตอนช่วงแต่กี้ใหม่ๆนะประมาณตอน Wilaiguy มาใหม่ๆความสุขความหยังมันก็ยังมีอยู่เพราะว่า Wilaiguy ยังบ่ทันได้ Wilaiguy ตอนนั้นก็อายุประมาณจะ30แล้วล่ะค่ะ30ที่มาอยู่นี่นะคะ Wilaiguy ก็ลงอายุลงหน้าลงหลังเลยค่ะ <laughs> แล้วก็สามีก็ยังประมาณ35ประมาณนี้นะคะ ก็ยังเป็นวัยที่กำลังช่วงนั้นก็ Wilaiguy เป็นคนที่ยังอยากดื่มอยากม่วนอยู่จังซี่นะคะ ก็ยังม่วนยังหยังแต่ว่าพอมีเด็กน้อยเข้ามาปึ๊บไผมีความรู้สึกในถ้ามีเด็กน้อยขึ้นมาปึ๊บนี่เฮาจะเริ่มมีปัญหา เพราะว่า ในโตของ Wilaiguy นี่ Wilaiguy จะเอาเวลาไปใส่ใจกับเด็กน้อยมากกว่าในการที่คิดเรื่องบนเตียงนะคะ และเพราะความที่ Wilaiguy เหนื่อยตอนช่วงนั้น Wilaiguy ก็ยังไปหาเก็บหอยขาย บวกกับงานบ้านงานเรือน แถมตอนนั้นสามี Wilaiguy ก็บ่ได้ขับรถนะคะ บ่มีรถสิขี่ บ่ทันได้ขับรถจั่งซี้นะคะ ก็ต้องย่างไปส่งลูก ต้องย่างไปรับลูก ต้องไปหาเก็บหอย อิหยังประมาณนี้ ก็งานบ้านงานเรือนก็หลายอย่างนะคะ มันก็เหนื่อยค่ะ พอมันเหนื่อย ไผเป็นแน่ ไผเป็นแน่คะ คือกัน ไผเป็นคือกันกับ Wilaiguy แน่คะ สำหรับเป็นแม่บ้านนี่ เฮาต้องเฮ็ดงานบ้านงานเรือน งานนู่นงานนี่งานนั่นเนาะค่ะ หลายๆ อย่าง สำหรับผู้ชายบางเทื่อเพิ่นออกไปเฮ็ดงานข้างนอก เพิ่นก็บ่ได้คิด ถ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็บ่ได้รู้ว่าเฮาเมื่อยเฮาหยังเนาะค่ะ แต่ Wilaiguy ก็ได้คุยกับแฟนนะคะ ในช่วงนั้นแฟนเพิ่นก็เข้าใจ เพิ่นก็บ่ได้กวน แต่มันสะสม เพราะความที่มันสะสมหลายๆ อย่าว่าได้ผู้ชาย ผู้ชายไม่คิดอะไรนะคะ บางคนหน่อยนะคะ ที่บ่คิดอิหยังอีหลีสำหรับเรื่องบนเตียง แต่สำหรับแฟน Wilaiguy อะ Wilaiguy บอกถึงเรื่องแฟน Wilaiguy แฟน Wilaguy นี่คิดเด้ แต่บางเทื่อเพิ่นก็บ่ปาก ความที่เข้าใจผู้ชายอดได้บ่ เวลามีอารมณ์แบบนี้นะคะ มันหน่อยค่ะ ที่ว่าบางคนจะอดได้ บางคนอดบ่ได้ จั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มาสืบเนื่องที่ว่าเพิ่นไปเมืองไทยเนาะค่ะ มันก็เป็นระยะเวลาที่ดนในช่วงนั้น แต่ Wilaiguy เมื่อย Wilaguy ก็บ่อยากปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ บ่อยากปรับเปลี่ยนตัวเองในการ โอ้ย บอกสามี ข้อยเมื่อยนู่นนี่นั่น เจ้าก็นะ เจ้าต้องเข้าใจ แต่ที่จริงแล้ว มันก็บ่ได้หนักหนาหยังหรอกค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากให้ความสุขกับแฟนแหน่เนาะค่ะ มันก็บ่ได้หนักหนาอิหยัง จนช่วงระยะมา มีช่วงหนึ่งค่ะ ที่สามี Wilaiguy ไปเมืองไทย จนช่วงนั้น Wilaguy รู้สึกว่า เออ Wilaguy ให้ความสุขสามีบ่เพียงพอ แม่นอยู่ ไผๆ ก็แบบว่าบางคนจะบอกว่าต้องให้ความสุขแฟนได้เต็มที่ แม้แต่เรื่องงานบ้านงานนู่นงานนี่ เรื่องบนเตียงก็อย่าปล่อยปละละเลยเนาะค่ะ บางคนจะบอกจั่งซี้ แต่ในตอนนั้น เพราะความที่เฮาเหนื่อยหลาย Wilaiguy ก็จะแบบเป็นแบบว่า บ่ ไผคิดแบบนั้น ไผสู้ได้ก็สู้ แต่สำหรับโต Wilaguy Wilaguy บ่ไหวค่ะ Wilaguy เมื่อย จนมาช่วงหลังๆ มา เป็นหยังคือ Wilaguy ได้แยกกันนอนนะคะ อ้าว เว้าลัดหน้าลัดหลังแล้วทีนี้ก็ตอนช่วงที่ว่าสามีไปเมืองไทยนะคะ สามีไปเมืองไทย Wilaguy คิดว่าคนมันอยู่นำกันเนาะค่ะ Wilaguy ก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นอาจจะมีผู้หญิง แต่ว่า Wilaguy ก็จับบ่ได้ดอก จับบ่ได้แล้วก็บ่ขวนขวาย บ่สิตามสืบหานำค่ะว่ามีหรือบ่มี ประมาณนั้น แต่คนเฮาอยู่นำกัน เฮาก็ต้องรู้เนาะค่ะว่าสามีไปมีผู้หญิงหรือบ่มี ตอนช่วงที่ Wilaguy ปล่อยเพิ่นไปเที่ยวผู้เดียวนะคะ แต่อันนี้คือว่า Wilaguy ก็จับบ่ได้คาหนังคาเขา ก็ Wilaguy ก็บ่ได้สนใจ เพราะว่าบ่อยากสิ เคยเป็นจั่งซี้แล้วนะคะ เคยเป็นที่ว่าเคยมีแฟนเก่าแล้วก็ แบบว่าสงสัยอีหยังก็สิตามให้ได้จนตัวเองฮู้ คนที่เสียใจก็คือโตเฮาเองจั่งซี้นะคะ ก็บ่อยากขวนขวาย ถ้าฮู้ก็คือฮู้ อันนั้นก็เป็นอนาคตอิหยังซี้ เฮาก็ถ้ามีปัญหากันขึ้นมาในเรื่องนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตอนนั้น Wilaiguyคิด แต่ว่า Wilaiguyก็ปล่อยไปค่ะ ก็คิดแต่ว่าสงสัยตัวเองให้ความสุขสามีบ่เพียงพอ ถ้าสมมุติสามีไปมีน้อยมีหยัง สามีสิถิ่มเฮาไปมีคนอื่นที่เขาเฮ็ดให้สามีมีความสุขมากกว่า เฮาก็ต้องทำใจจั่งซี้นะคะ ความคิดในตอนนั้น และทีนี้พอมาในช่วงระยะหนึ่ง Wilaiguyก็แยกกันนอน เพราะว่า Wilaiguyเบิ่งเด็กน้อยแหน่ อีหยังแหน่ แล้วสามี Wilaiguyเพิ่นนอนกรนเนาะค่ะ เพิ่นนอนกรน บางเทื่อนี่ดังดัง ไอ้ไปซื้อของอุดหูมาก็เอาบ่อยู่ดอกค่ะ บางเทื่อเสียงดังหลายแล้ว Wilaiguyเป็นคนที่นอนหลับยากค่ะ นอนยาก แล้วสามีเพิ่นนอนดึก เพิ่นก็เลยเลือกที่สิมานอนข้างล่างนะคะ ในห้องนั่งเล่น ก็เลยเป็นห้องเพิ่นเลย ตอนนี้ Wilaiguyก็ปล่อยให้เป็นห้องนอนเพิ่นนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ว่าเรื่องบนเตียงเฮาก็บ่ได้สิปล่อยปละละเลยพุ้นได๋ เพิ่นว่า ก็คือว่า นั่น เว้าก็มีอายๆ นะคะ แต่ว่า <laughs> ถ้าไผอยากนำเคล็ดไม่ลับนี้ไปก็ไปใช้ก็ไปใช้ได้นะคะ ก็คือว่าเพราะว่าบางเทื่อเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาให้ความสุขสามีบ้าง ก็เฮาก็สิได้แบบว่าต่างคนต่างมีความสุขแม่นบ่คะ บ่ได้บางเทื่อนี่ผู้ชายนี่บ่ได้นี่หงุดหงิดนู่นนี่นั่นก็เป็น ก็มีเด้อค่ะ บางเทื่อมาเฮ็ดให้เฮามีปัญหาในครอบครัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็ได้แม่นบ่คะ สำหรับบางคนนะคะ อันนี้ก็คือว่าคันเวลาช่วงใดที่เฮาต้องการอะ เวลาช่วงใดที่เฮาต้องการ แต่กี้ก็ Wilaiguyก็จะเป็นแบบว่า ไปอาบน้ำนู่นนี่นั่น ขึ้นห้องไปหาเบิ่งหนังบ่ นี่คือเคล็ดลับของ Wilaiguyนะคะ Wilaiguyก็ชวนสามีแบบนี้นะคะ ว่าไปเบิ่งหนังบ่ พอ Wilaiguyเฮ็ดแบบนี้ปุ๊บ สามีฮู้ค่ะ คราวหน้าก็ไปจัดการเลยค่ะ ไปจัดการสามี พอสามีขึ้นไปห้อง ไปเทิงห้อง Wilaiguyก็มีการจู่โจมแหน่จักหน่อย <laughs> อย่าให้แต่เขาเป็นฝ่ายจู่โจมอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือเคล็ดไม่ลับของ Wilaiguyเด้อค่ะ นั่นแหละค่ะ คันในพอสามีเพิ่นฮู้แล้วว่าค่ะ ถ้า Wilaiguyเอิ้นขึ้นห้องนี่ก็คือเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สิรู้แล้ว ก็เลยเป็นแบบว่ามันก็เป็นอีหยังที่บ่ได้ยุ่งยากนะ ที่เฮาก็คิดว่าการที่เฮาทำงานเบิ่งเด็กน้อยนู่นนี่นั่น เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แต่เฮาให้ความสุขสามีแหน่เล็กๆ น้อยๆ มันก็เป็นเรื่องที่ ดี เฮ็ดให้เฮามีความสุขนำ เฮ็ดให้แฟนมีความสุขนำจั่งซี้เนาะค่ะ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ สำหรับเรื่องบนเตียง บางคนนี่บ่ได้คิด บางคนจะบอกว่า โอ้ย สามีบ่ได้นู่นนี่นั่น แต่ก็บางคนเขาก็บ่ได้คิดหยัง เขาก็ปล่อยไปเนาะค่ะ ปล่อยให้สามีไปมีความสุขอยู่เมืองไทย อันนั้นคือความสุขของเขา ความคิดของเขา ถ้าสามีอยากไปก็ปล่อยไป อันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะคะ สำหรับบางคนที่คิดในเรื่องนี้ แต่สำหรับ Wilaiguy คิดว่า เฮาก็ให้ความสุขแฟนแหน่ ถ้าสมมุติว่าแฟนเลือกที่สิไปมีคนอื่น อันนั้นมันก็คืออนาคตเนาะค่ะ มันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ถ้าไผอยากนำไปใช้เคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับของ Wilaiguy ก็นำไปใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย